ออกโลด เจ้ามา
ไปตามขึ้นสิมาหา
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มาส่งกันแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ข้ามมื้อข้ามวันปานใดดอก หนูน้อยสบายดีป้าลุงลูก เร็วๆๆๆ เป็นจั่งใดคือมาส่งกันแล้วนี่นะ
หาอยากมาบ่
หาอยากมาบ่หรือจั่งใด อย่าเฮ็ดแนวนั้น มันบ่งามดอก
ไปอยู่บ้านนะ
โอ้ย อยากมาดำนาซอยป้านุ้ย อุ้ย ไปซะ ไปลุย ไปลุย กำลังสิออกนาป้านุ้ยพี่น้องเอ้ย ลูกสาวผัดมาพอดี ไปดำนาซอยป้านุ้ยดีกว่าเฮามื้อนี้ สองพ่อลูกเฮา
ดำ
ไม่ เจ้าเด้ซะ
บ่ดำ ข้อยสิ
เจ้าสิเป็นตากล้องให้ข้อยบ่
บ่
เอ้า
ข้อยสินั่งเบิ่ง
เอ้า เจ้าบ่ได้ไปหาเห็ดปวกบ่ลูก
ออกมื้อเดียวเห็ดปวก
เป็นหยัง
เป็นตา
ปาดเถอะ ไป
เห็ดเฒ่าสี่ห้าดอก
<laughs>
จูมก็สี่ห้าจูม
เพิ่นบอกพ่อกับแม่เพิ่นว่า ข้อยมาแต่นาป้านุ้ย ซุมเจ้าจั่งเมือเด้อว่าซั่น
เออ ข้อยสิถ่าอยู่นี่แหละ
<laughs>
มาแต่นาป้านุ้ย ข้อยสิ
คันมาไหนเจ็บ
เอ็ด
หมอสั่งป้าหมอ
คันหน้าบ่
ป้าดำกับประเทศเผากล้า เผาดีๆเด้อ
เออ
งัวขี้กล้ามาแล้วเจ็บได้
<laughs> ไป เอา มาฮอดแล้วพี่น้อง ลุงนุ้ยกับน้องเจมี่
ไปกับไผ
ไอ้ไข่นุ้ยบ่จัก กับเอื้อยบุ๋มบิ๋ม หรือว่าเพิ่นขึ้นไปเผากล้าบ่จัก ไอ้ไข่นุ้ยนี่ มาทีโท เจมส์
สวัสดี
นะ ขึ้นนำเอื้อย ไผจะอยู่เทิง คือเห็นคนงงๆงงๆอยู่
เอาอันนั้นจ้อย อันนี้ นี่ นี่
เจมส์เอ้ย สบายดีป้าลุง
สบายดี
เฮ้อ มีแต่แกล้งหัว
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มีแต่แกล้งหัว เอ้ย
แกล้งหัวอย่างเดียว
ขี้ดื้อนั่น ขี้ดื้อนั่น มีแต่แกล้งหัวพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาปั้นกินข้าวเช้าบ่เดี๋ยวนี้ บ่พี่ ขึ้นมาปั้นข้าวเช้า ดำในหลายเติบเลยพี่น้อง ป้านุ้ยเฮ็ดหยังอะนะ ป้องเป็ด
ป้องเป็ดก่อน
ป้องเป็ดเขาไว้
ป้องเป็ดเข้าสวน ไปแห
มันลงไปอัน
ไว้
มันไปถอน
แม่นนั่นแล้ว กกเขาแล้วสิลงขี้ตมหมด
เออ ป้องเข้าสวนมันสิเรียบร้อยอยู่บ่จัก
เอาเขาไว้ เอาเขาไว้ เดี๋ยวป้องเป็ดซอยป้านุ้ยก่อนพี่น้อง ผ้าลายพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศดี อึมครึม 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 พุ่น หัวหน้าใหญ่ครับ ไปเช็คเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ มาเด้อ เป็นตากล้องนะพ่อลูก เร็วๆ คนเก่งเนาะ ฮะ อยากไปเล่นอะแค่น้อย จะน่ายังไปอะ ไป ไปเล่นไป ไปแล้ว เล่นไอ้น้องเจมมี่เด้อ เล่นเอาแค่น้อยเด้อ นาไฮ่หนองป้านุ้ย พี่น้องเอ้ย ดำได้หลายเติบเลยดิ ได้เบิดจักมัดแล้วนี่นะ โอ้ย มันก็สิเบิดงานพู้นแล้ว คะแนนนำสิเหลืองานพู้นแล้ว อย่าดำห่างเลยเด้อ ยังอยู่แล้วว่ากล้าในตานะ เออ
ได้บ่พอร้อยซ้ำ
บ่พอร้อยซ้ำ
80 มั้ง ป้าลบตึงจักมัด 80 ซ้ำ จักสิยังหรือยังบ่ยังแหละ ป้าลบผู้เช้าได้เก้ามัด
เออ
79
เบิดสิเบิดตาแล้ว
เบิดแล้วไหนเดียวคันบ่
บ่ฮอด 100 มัดซ้ำพี่น้องเอ้ย หากคือสิได้อีดอกงานน้องตัวนี้เนาะ เฮาดำกับบ่ดำห่าง เออ บ่ดำถี่ปานใดพี่น้องนะเนาะ เพราะว่าไฮ่หนองคันเฮาดำถี่มันสิล่มพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอก เพราะว่าไฮ่หนองน่ะมันอยากงามๆ เนี่ย ข้าวเจ้าก็อยากสูงเนาะ คันดำถี่นี่ล่มเด้ เฮาต้องดำห่างไว้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นข้าวเตี้ย คันข้าวเตี้ยดำถี่ก็ได้ ดำห่างก็ได้ คันข้าวสูงนี่ดำห่างบ่ได้ เอ้ย ดำถี่บ่ได้ ต้องดำห่างๆ ไว้ อย่ามันล่ม ดำยาวๆ พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบแล้วเพิ่นว่า ให้หนูน้อยมาเป็นตากล้องให้กับบ่มาพี่น้องเอ้ย อุ้ย หอยบ่ลอย
ตึกแฮน่ะมีอยู่เด้อ มีอยู่เนาะ ตึกแฮน่ะได้หลายๆ ตึกขึ้นนะ
หอยนะ ป้านุ้ยจับเป็ดเข้าคอกแล้ว แล้วยังปั้นเข่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังปั้นเข่าอยู่เด้ ดำก็บ่ได้ห่าง เบอร์บ่ได้ถี่บ่ได้ดอก ธรรมดาซ้ำนี่เนาะ
มาดำนาซอยหน่อยเด้อพี่น้อง
ดำนาซอยหน่อยเด้อพี่น้อง แอนจี้ว่า ทั้งลุ่มทั้งหลังอะที่อยากห่างกูเลียวเบิ่งนะ ซ้ำหมู่นี่นะพอดีนี่
ป้านุ้ยอัน
<laughs>
ກ້າເພິ່ນຊິເຫຼືອນ້ອງຢູ່ດອກ.
ເອີ ຊ່ຳໝູ່ນີ້ແລ້ວ ພໍດີຊ່ຳນີ້ນະ.
ມັນບໍ່ເປືອງປານໃດດອກກ້າເຂົ້າເຈົ້ານະ.
ບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າທີ່ຫາຫຼາຍ.
ທີ່ຫຼາຍກະບໍ່ນັ້ນເນາະ.
ຄັນທີ່ຫຼາຍແລ້ວມັນຊິລົ້ມ. ຊ່ຳໝູ່ນີ້ພໍດີ ຫ້າມປ້ານຸ້ຍທາງຫຼັງນະ ຢາກຫ່າງຢູ່ຈັກໜ່ອຍ ກໍຫຼຽວເບິ່ງ.
ລຸງນຸ້ຍແຮງວ່າໃຫ້ດຳສອກອັນ
ສອກໜຶ່ງພຸ້ນ.
ສອກແບ ລາວວ່າບໍ່ແມ່ນສອກເຄິ່ງ.
ສອກໜຶ່ງກັບແບໜຶ່ງອີກ. ປາດໂທ້
ວ່າຄັນສອກແບມັນກໍບໍ່
ສອກແບມັນກໍ 50 ເຊັນພຸ້ນແຫຼະຕົ້ນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ປະມານ 20 ກວ່າເຊັນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສອງຕົ້ນກະແມັດ.
ສອງຕົ້ນກະແມັດແຫຼະອັນນະ. ຫ່າງໂພດ ອັນນີ້ພໍດີຢູ່ດອກນີ້. ຍາວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຖືໂຄມມານຳ ໄຕ້ໂຄມ ຜົມບໍ່ໄດ້ນີ້ດຳນະ.
ສົງໄສປ້ານຸ້ຍໄປຫຼົກກ້າມື້ເຊົ້ານີ້.
ປາດໂທ້ ປ້ານຸ້ຍ ໄຕ້ໂຄມແຕ່ມື້ແລກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຕ້ໂຄມໄປຫຼົກກ້າວ່າຊັ້ນ ໄດ້ເກົ້າມັດບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນຢ້ານກ້າບໍ່ພໍ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວເບິດ ຢາກໃຫ້ເບິດແຫຼະເພິ່ນນະວ່າ. ຂອງກ້າບໍ່ຫຼາຍປານໃດລະເບິດ ແລ້ວກໍຈັ່ງພັກຜ່ອນບັດນີ້. ເບິດກ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ພັກຜ່ອນກໍພັກຜ່ອນເປັນເດືອນພຸ້ນນະນີ້.
<laughs> ກ້າຕາດຽວ.
ຕາດຽວ ຄັນໃຫຍ່ຂອງໃຄເນາະ.
ຄັນຕາໃຫຍ່ຂອງໃຄ ກ້າຕາດຽວ. ພັກຜ່ອນເປັນເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ນ້ອງແອນจี้ວ່າຈັ່ງຊິໄດ້ດຳອີກ.
ເດືອນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ກ້າເຮົາກໍໄດ້ທິດດຽວໜຶ່ງ.
ນັ້ນລະ ຄັນຜູ້ໃດມີຈ້າງກໍໄປຫາຮັບຈ້າງຮັບບາຍ.
ແມ່ນ ຄັນຊິມີຜູ້ຈ້າງ.
ຄັນມີຜູ້ຈ້າງ
ໄປກະດຳໄປກ່ອນເຖາະ.
ແມ່ນ ກ້ານ້ອງແອນจี้ກໍຍັງນ້ອຍຢູ່. ເປັນຫຍັງເດ້ເຈมี่? ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊີວິດຊາວນາ ຫຼັງສູ້ຟ້າ ໜ້າສູ້ຂີ້ຕົມ. <laughs> ລູກຊາວໄຮ່ຊາວນາພີ່ນ້ອງ ແນວນີ້ແຫຼະເນາະ. ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ມາ ຄັນບໍ່ຫາກໍບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃດມາເສີບໃຫ້ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນລູກຄຸນໜູຫຼູຫຼາເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະຊາວນາເຮົາ.
ຊາວນາໜ້າດຳ.
ແມ່ນ ຊາວນາໜ້າດຳ.
ບໍ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ແມ່ເຮົາພາເຮັດພາທຳແນວນີ້ມາຕັ້ງແຕ່ໃດແຕ່ໃດມາແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
10 ພໍ່ຄ້າກໍບໍ່ສູ້ພໍ່ນາເພິ່ນວ່າ ມັນແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຊຸມື້ນີ້ຂ້ານ້ອຍວ່າ 10 ຊາວນາບໍ່ໄດ້ສູ້ພໍ່ຄ້າເດ້. <laughs> ຄຳຄົມບູຮານເພິ່ນວ່າ 10 ພໍ່ຄ້າບໍ່ສູ້ຊາວນາເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ກໍຊິແມ່ນຄືເພິ່ນວ່າກໍບໍ່ ຫຼືແນວໃດກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຄິດຕອນນີ້ນະວ່າເຮົາວ່າ 10 ພໍ່ນາບໍ່ສູ້ພໍ່ຄ້າ.
ແມ່ນແລ້ວນະ.
ເພາະພໍ່ຄ້າຫາເງິນໄດ້ເງິນຊື້ເຂົ້າກິນ ພໍ່ນາໄດ້ແຕ່ເຂົ້າ ຂາຍເຂົ້າກໍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ເຂົ້າບໍ່ແພງເດ້.
ເຂົ້າບໍ່ເປັນລາຄາພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ເຂົ້າບໍ່ເປັນລາຄາ.
ໂຄວິດມາ ບໍ່ເປັນລາຄາ.
ເອົາຍາວພີ່ນ້ອງຍາວ ມືດຳນາເດີ ຜູ້ໃດກໍໄດ້ ມາຊ່ອຍແດ່.
กล้าครับ บ่ได้ตัดหางพี่น้องบิดเอาน้อยๆ
ตัดเอง
ตัดเองตัด มือ เด้อพี่น้องมาเด้อครั้งแรกแหกมันของปี 2022 ปีนี้ บ่น่าง่ายดอก ขั้นย่าง ย่างไวๆเด้อขนาดนั้นย่างนี่แต่ย่างกับย่าง มือหนึ่งย่างออกมาฮอดปากซองไป
บ่แล้วผัดเขาส่วนย่างไปใช้ผัดบ่อยากไปเนาะคนเฮาผัดดำหน้าผัดย่างอยู่บัดมือ
ดำหน้าในย่างอยู่หมดมือ
ให้หน้าแห้ง
ไถนาเองเด็ก มือละหลายสิบโลเด้อพี่น้องเอ้ย ไถนานะ
ไฮ่หนึ่งก็จะครอบเป็น 10 20 หอบเนาะ
แม่นให้ยาวมันเต็ก โอ้หอยหลายแท้ใช้หมูมันนะ
จ้ะ
ลูกค้าคัดของได้แนวนี้
แม่นเนาะ หอยหลาย
หอยพี่น้องหอยโข่ง นะ นี่โอ้ย ตัดหลายเลยไปต้มเนี่ย นะปล่อยไปนี่ก่อน ต้มแลงต้มเที่ยงต้ม
ต้มกินกับตำบักหุ่งแซ่บ
แม่น ตำบักหุ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยต้มหอยก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ
เรากินบ้านนา
กินบ้านนาเฮา ว่าบ่อยากย่างก็ได้ย่างแล้วบาดนี้ คือเนาะ บ่ย่างบ่เลี้ยงเด้ เช้ามื้อบ่ได้ย่างได้ดำนี่ก็ยื้อเอายื้อเอาลูก
โอ้ยหนาใหญ่บ่
ก็ใหญ่คือกัน
หักยื้อเทิง
หักยื้อเทิงกูยอมนะ
เฮา
ยื้อบ่เป็น
เฮาน่ะย่างตลอดน้อยๆก็
เอออันนี้ยื้อใช่ยื้อใช่ทางนี้ก็ได้กูเลยยื้อบ่เป็นกูนะ
เฮาน่ะอยากล้มหุ่นก็ยื้อหน่อยหนึ่งก็
ยื้อไรก็อยากล้มนี่ย่างดีกว่าเฮ้ย เช้าก็ยื้อเอายื้อเอาเอาเอายื้อ นะหอย
ใส่ต้องเสือไว้เดี๋ยว
คุมกันไว้ โอ้โหเพื่อเที่ยงนี่ในหม้อหนึ่งมาได้นี่พี่น้องเอ้ย ฮะ ปลาป่ะ โอ้ย ปลาใหญ่ป่ะจ๊ะ
อ้าวลุงว่าเห็นมันบวยกินอยู่ไหนหางบ่ใหญ่บ่
เก็บแต่หอยนี่นี่โอ้ยหลายนี่พี่น้องเอ้ย มันจะไปเก็บแต่หอยแล้วนี่นี่
<laughs> บ่ได้ดำนาดอก
ดำให้ดำนาดอกพี่น้อง
ดำนากินหอย
สิได้เก็บแต่หอยนี่แหละ หลายนาทีโพดเลยจัก พี่น้องเบิ่ง เก็บหอยเก็บหอย นั่นนี่บ่ เอ้ยเอาของมาเด้อเอ้ย นี่แกงมันนี่ มาหุ้มกันไว้นี่ เดี๋ยวหอยพี่น้องเอ้ย เก็บหอยเก็บปูไปนำ เพื่อฮอดยามเที่ยงก็ได้แล้วอาหารเฮา คือสิเบิดเลย ใช้อีปูอีกวาย
งามขนาดตัวนี้
อุ้ยเก็บอีปูไปนำพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนาเฮานี่ สุดยอดสุดยอดนั่นมาอีกแล้ว เด้พี่น้องนี่
ไปให้คอยเบิ่งโทรศัพท์เด้อ
โดย
ให้คอยเบิ่งโทรศัพท์เจ้านะ
โอ้มีขอต่อรองอีก
ให้คอยเบิ่งโทรศัพท์เจ้านะน้องหอย
เฮ้ยเอากระซ้ามาใส่หอยเร็วๆ คน
มาดำนาเด้อ
ดำนาดำนา เอาคนงานบ่อาจารย์ เอา วันละมือวันละมือ ใครสนใจมาด่วน <laughs> ใครสนใจมาด่วนด่วนโลด
ป้ารักขโมยเห็นไหม
เดี๋ยว
อ่ะลูกอ่ะ
อ๋อมีน้ำเย็นพร้อม
มีน้ำเย็น
อีปูเห็นบ่อีปูมันไตลงน้ำเลย เอาใส่ลูกเอาใส่
มันกระโปรงหักไว้อยู่
โอ้ยก็แตกหักไว้แหละกาน้อย แตกไว้เลยเอ้ย
จะมาหน่อย
ลงมือหลายเด้อ
ไปลูกไว้หุ่นปะนุ่ยสิลงมือเลยนะ ไปไปไป
ลงมือก่อนพี่น้อง
เมื่อยแล้ว เฮ้ยลูกสาวข่อย ยาวยาวยาวหุ่น หลายเติบเลยพี่น้องอันนี้นาหน้าเฮาอันนี้ เออนาหน้างามคือผู้เจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มุ้ยพะย่องก็ย่องเอาเองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อีปูนี่ขอไปเรียนชีวิตค่ะ
หลายเติบเลยพี่น้อง พูนยังบ่หลายปานใดบาทนี่ ใกล้สิแล้วแล้ว เอา
วันนี้ให้ดราม่าเลย
<laughs> เริ่มห่างแล้วพ่อ ยัดก้าบ่พ่อ ยังได้หอยอยู่บ่ปะนุ้ย น้ำลายเนี่ยยังเห็นหอยอยู่บ่ ผู้แล้วคาดแล้วกินข้าวเพลนแล้วจังลงมาคาดไม่เอ๊ะคันดำให้มันแล้วนี่นะ หลายเติบเลยพี่น้อง
ไปอยู่บ่แดดนั่นนี่พอดำได้
พอดำพอดำ
คันแดดนะโอ้ย
นี่หน้าเฮาก็ขึ้นอันนั้นหน้าปะนุ้ยนะ พูดน้องแอนจี้นะพูดพี่น้องเอ้ย เนาะสีแดงลาลาเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมงสุบอลที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี